สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำปลาท๋องโก๋ตัวใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ เป็นปลาท๋องโก๋สไตล์จีนเนาะ มีวิธีทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เริ่มจากแป้งสาลีอเนกประสงค์ ผงฟู เกลือ เบกกิ้งโซดา ไข่ไก่ เบอร์หนึ่งเลยนะคะ หนึ่งฟอง ใช้เนยค่ะ เนยนิ่ม และน้ำเย็น ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนวดค่ะ นวดพอให้เข้ากันมือล้างสะอาดแล้วนะ นวดไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะเข้ากัน ไม่ถึงขั้นต้องขึงฟิล์ม พอให้เข้ากันก็พอค่ะ นวดพอเข้ากันแบบนี้แล้วใช้ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องให้เนียนกริบก็ได้ค่ะ คลึงกลม หาอะไรปิดไว้ค่ะ พักสักสี่ชั่วโมง เป็นอย่างต่ำนะคะ สี่ชั่วโมง เอาเข้าตู้เย็นได้หนึ่งคืนค่ะ แล้วเช้าค่อยเอามาทอดก็ได้ ทำตัวใหญ่ๆ วันนี้ได้สักหกเจ็ดตัวค่ะ แป้งสามร้อยกรัม รีดให้ขนาดตามต้องการค่ะ วันนี้จะใช้ความหนาประมาณหนึ่งเซน ความกว้างสองเซนค่ะ ตัดไปแบบนี้เลยค่ะตัดเสร็จใช้ตะเกียบชุบน้ำแล้วประกบคู่ค่ะตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อน พอน้ำมันร้อนแล้ว ปรับเป็นไฟกลางๆค่ะ ยืดปลาท๋องโก๋นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะเอาลงน้ำมัน อย่าใช้ไฟแรงเกินนะคะ เพราะเขาตัวใหญ่ มันจะไหม้นอก และข้างในไม่สุก เราก็ได้ปลาท๋องโก๋สไตล์จีนไว้ทานแล้วค่ะ เบื่อปลาท๋องโก๋เล็กๆก็มาทำปลาท๋องโก๋ตัวใหญ่ๆแบบนี้บ้างก็ได้ค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฉันทำได้ด้วยนะคะ